สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พามาแก้ปัญหา วาล์วน้ำ ที่ สวนทุเรียนที่บ้านผมซึ่งผมสังเกตเห็นว่าไม่ใช่ที่บ้านผมเพียงอย่างเดียวบ้านเพื่อนบ้านสวนของญาติสวนของเพื่อน ข้างบ้านก็มักจะเจอปัญหาว่า มือเปิดวาล์วที่เป็นสีแดงนี่แหละครับ พอใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ มันจะหลุด หาย อาจจะ หลุดออกมาเอง เครื่องตัดหญ้าตีจนแตกหรืออพอใช้ไปนานๆแล้วมันวัสดุมันกรอบแล้วแตกหลุดออกมาเองทำให้เหลือแต่แกนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะแนะนำว่า ทำไมไม่ใช้ประแจเลื่อนมาจับแล้วก็หมุน ผม ต้องขอตอบว่าผมใช้วิธีนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่านานๆเข้ามันไม่ค่อยดีเพราะว่าเวลาเราขันประแจเลื่อนไม่บีบสนิทเนี่ยพอมีช่องห่างเนี่ยเวลาหมุนเนี่ย คมของประแจเลื่อนเนี่ยมันจะไปบีบตรงสันแค่สองจุดนะครับเพราะจุดรับแรง มันมีแค่สองจุดเท่านั้นเองไม่ด้านนี้ก็ด้านนี้นะครับจึงทำให้ ส่วนที่เป็นมุมนะครับค่อยๆสึกไปนะครับซึ่ง จะเห็นว่ามีบางตัวตอนนี้สึกมากจนมันเกือบจะกลมแล้วนะครับนั่นก็คือมันหมุนแล้วมันรูดนะครับไม่ไปแล้วนะครับ การใช้ประแจเลื่อนก็คือใช้ได้นะครับแต่ว่าใช้ อย่าบ่อยนะครับแล้วก็ต้องบีบให้แน่นแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเผลอ ให้ห่างแบบนี้นะครับแน่นอนครับมันจะรูดนะครับ ผมไปหาเศษท่อ จากลังวัสดุ ที่ห้องเก็บของที่บ้านผม ผมพบว่าแป๊บโปร่งหรือแป๊บเหลี่ยม ที่มีขนาดหนึ่งนิ้ว สามารถสวมกับแกนนี้ได้พอดีนะครับนี่ลงไปได้พอดีนะครับ แต่ว่ามีข้อแม้ก็คือ ต้องเลือกที่ แบบที่ อย่างบางนะครับคือถ้าอย่างหนาเนี่ย มันจะมีความโค้งมนตรงนี้แบบนี้นะครับสังเกตดูมันจะเป็นเหลี่ยมอันนี้จะเป็นโค้งนะครับไอ้ตรงโค้งเนี่ย มันจะค่อนข้างหลวมนะครับ แต่ถ้าแบบ เหลี่ยมแบบนี้ พอดีนะครับความหนา อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับเป็นแป๊บโปร่งกาวไนท์หรือจะเป็นแป๊บดำก็ได้นะ มันจะเสียบลงได้พอดีนะครับเพราะฉะนั้น ก็ง่ายเลยนะครับผมเพียงแค่ตัดแล้วก็ทำด้าม ก็นำมาใช้แทน ก้านหมุนได้ ผมเจาะรูขนาดหกมิลลิเมตร สองฝั่งนะครับห่างจากขอบประมาณสักห้ามิล ลำดับต่อมาผมจะตัดแท่งเกลียว ขนาดหกมิลนะครับที่มีความยาวประมาณ สิบห้าเซนติเมตรนะครับ เป็นท่อร้อยสายไฟ ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สวมด้วยท่อ พี วี ซี นะครับ ต้องมีน็อตตัวนี้เอาไว้ ตรงกลางด้วยนะครับ เพราะว่าท่อ พี วี ซี รูมันใหญ่เวลาเรา ไม่มีน็อตเนี่ยมันจะโยกไปโยกมาได้ง่ายนะครับ ก็ จากนั้นก็ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ แหวนอีแปะนะครับ จัดให้ให้เข้าตรงกลางนะครับ แล้วก็ขันล็อก นี่ครับเราก็จะได้แล้วนะครับ ใช้ตะไบแต่งครีบเพื่อลบมุมลบคมนะครับ ป้องกันการบาดมือ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นำไปพ่นสีสักหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันสนิม เมื่อนำไปพ่นสีนะครับ มันก็จะดูสวยงามน่าใช้ขึ้นมาอีกนิดนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำสำหรับท่านที่ไม่ต้องการเชื่อม หรือว่าไม่มีเครื่องเชื่อม ก็ใช้วิธีเจาะรูแล้วก็ตัด แท่งเกลียวขนาด หก มิลมาใส่แบบนี้นะ แปด มิลก็ได้ สิบ มิลก็ได้เท่าที่ บ้านท่านมีนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่มี เครื่องเชื่อมอยู่แล้วนะครับ จะใช้วิธีการเชื่อมก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะตัวทีแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ทำตัวอย่างสำหรับท่านที่ไม่ต้องการจะเชื่อม หรือว่าไม่มีเครื่องเชื่อมนะครับ เอาละดูแล้วสวยงามน่าใช้ แต่ว่ามันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปทดลองดูกันนะครับ นี่ครับสวมกันได้พอดีเลยนะครับ ทีนี้ก็ บิดโยกนะครับ มันฝืดหน่อยเพราะว่าพวกนี้เนี่ย โดยธรรมชาติของเขาเนี่ยไม่ค่อยจะถูกใช้งานบ่อย มันก็เลยฝืดนะครับ อาจจะต้องใช้สองมือช่วยนะครับ ค่อนข้างฝืด แต่มันก็หมุนนะครับ นี่หมุนนะครับ ไม่ใช่ไม่หมุน นี่ครับ สังเกตดูนะครับ ผมขีดเป็น สีแดงเอาไว้เพื่อให้รู้ว่าถ้าแนวขวางแบบนี้ก็คือปิดนะครับ ถ้าเปิดนะครับ เปิดนะครับนี่ แนวสีแดงก็จะเป็นแนวนี้นะครับข้อเสียก็คือมันไม่มี แกนหรือว่าอะไรที่จะไปยันกับ stopper ทำให้เราไม่รู้ว่า อันไหนเราเปิดอันไหนเราปิดนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเอาทำเป็นเครื่องหมายเป็นเส้นเป็นขีดเอาไว้นะครับได้รู้ว่าถ้าแนวนี้นะครับคือเปิด จะใช้ได้ทนทานยาวนานกว่าการใช้ประแจเลื่อนนะครับขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ